จะไม่เล่นก็คงไม่ได้นะครับนะสำหรับ Mystery Doll และเป็นคาร์ดใหม่นะคาร์ดจุฬานะ คาร์ด CU นะครับนะนักเตะที่แบบคว้าแชมป์อะไรอย่างงี้ป่ะแบบเป็นแชมเปี้ยนอะไรอย่างงี้ อยากเล่นต้องได้เล่นนะครับ การันตีที่ 275 ครั้งนะครับนะภาวนาออกไวๆเถอะงบกูไม่พอด้วยนะ มา เผื่อมันใจดีออกให้ก่อนวะใช่ไหมคือมึงต้องออกก่อนเลยอะเพราะว่างบไม่พอครับลองกิดหน่อยจะตามไปจัดให้ครับนะลองให้จัดให้แล้ว โหมึงล่อกูเต็มกราฟเลยวะเนี่ย โอ้โหเชี่ยไปเล่นไปเนี่ยต้องเติมเพิ่มเนี่ยแล้วกูไม่มีเติมเพิ่มนะเว้ยกูไม่มีตังค์นะเว้ยเฮ้ยออกก่อนใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหแล้วมันไม่มีย้อนหลังด้วยมันออกก่อนเยอะปะวะช็อตเมื่อกี้งั้นพอละตอนนี้คือพอแล้วแต่คราวนี้อ่ะดูกันว่าเราจะใช้แบบเต็มคาราเบลหรือเปล่าทะลุหมื่นไปแล้วแต่คืออย่างน้อยอ่ะ เราการันตีว่าไอ้12,000ที่เราเติมไปเนี่ยมันจะอยู่ในงบ <coughs> ถามว่าดอกแรกเปิด <coughs> เปิดไปแล้วปิดทำไมปิดปรับ rate ไปเนี่ย <laughs> เอาดีๆเอาดีๆดีนะมันยังเหลือเท่ากับว่าเจมใช้ไปทั้งหมดเนี่ย 1,170,000 FC ครับ 1,170,000 FC นะ ตีไปกลมๆที่ 12,000 ครับนะพอกันใช่ไหม แม่งออกยากมากเลยอะตั๋วถือว่าเคี่ยวอยู่นะหมายถึงว่า rate เปิดอะได้เงิน M มาทั้งหมดเมื่อกี้เราตีมันมีอยู่ 5.8 อะเท่าไหร่วะ23 ลบ 5.8 เท่ากับได้เงิน M มา 17.2 เปิดกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะ โอ้โห OVR 111 นะครับนะแล้วเป็น7ล้านบวกๆด้วยกูบอกเลยว่าบันเทิงแน่แต่บวก3เนี่ยไว้ก่อนแล้วกันนะมันเยอะเหลือเกินเราคงต้องมาเปิด เรียงตาม overall แล้วกันนะครับนะอาต้าพูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะ ได้โซเลแล้วอารมณ์ดีจัดเลยวะฮะ มา5-8ครับ รุยสดัง เราคงต้องมาที่การ์ดนี้นะครับนะ6-8ครับนะครับนะเผื่อใครไม่เชื่อเปิดให้ดูนะครับนะ8อยู่แล้ว โอ้โหถ้าเป็น DC อังกฤษ ST โอ้โหเจมี่วาร์ดี้เอา8ไปก่อนนะ2.4 ล้านล้านนะครับการ์ดเกิร์ดทำไมมันดูเหมือนอาต้าจังวะอาต้าก็ดาวกิสวะเหมือนอาต้าออกเคนนี่ดาวกิสนะแต่การ์ดมันดูแบบ เฮ้ยทำไมมันคลับคล้ายคลับคายกับเมื่อกี้จังเลยวะ Overall 109ถ้าของอัตตาถ้าจำไม่ผิดมันออก JNM มั้ยไม่ JNM ก็ UT อ่ะใช่ไหมเฮ้ยเอาดีๆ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 อัตตาได้ JNM ได้ลุงเบิร์กใช่ไหมใบนี้ดูแมนยูต้องดูให้จบใช่ไหมเพื่อรักถ้าพูดแค่นี้นะถ้าใบนี้แม่งออก JNM ชัดแล้ว ชัดเลย นะครับนะไปครับมาเติมเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับไม่ได้เปิดการ์ดดองนะ อุ้ยแล้วออก EP ว่ะโอ้โหโอ้โหออกชายเอาแบ็คชายมิโคเรนโก้เหรอ ออกบวก7ด้วยใช้ได้มิโคเรนโก้ฮะคือเชื่อไหมใบนี้กูออก8กูยังโกรธอ่ะ มึงออกบวก7ให้กูนี่ชี้เป็นไงกูเท่ไหมล่ะเป็นไงสะง่องไปเลยสิโอ้โหมาครับนะอันนี้การันตีบวก8นะครับนะเค็มปีเลยตอนนี้ดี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  นะครับนะคุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ที่ผ่านมาอาจจะ ย้อหยอกกันนะครับนะแต่2ใบสุดท้ายเนี่ยเอาจริงได้แล้วนะรู้ใช่ไหมว่า มันควรจะเอาจริงได้แล้วมันสะง่องสะแง่งมาตลอดทางนะมันถึงเวลาที่เราต้องกลับสู่เส้นทางนะครับนะมาครับ overall 109บวกบวกการันตีบวก8นะครับนะ CU มาให้ได้ชื่นใจก่อน CU มาให้ได้ชื่นใจก่อนไปครับ let's go โห EP ว่ะ อิตาลี EP โอ้โห โอ้ my god บราโนวา บราโนวามึงใครเนี่ย โอ้โห โอ้ my god เอาละ หนักแล้วไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วตอนนี้หัวเราะในวันที่ผมเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาฮาอีกวันโอ้โหและคือประเด็นของอัตตามันยังโอเคที่การันตี CU ไง คือใบเนี้ยถ้าจะดีมันต้องออกที่การันตีแบบ10 ล้านบวกๆแล้วใบนี้นะครับวันหลังขอใบท้ายใบเดียวพอ ใบอื่นพาร้อนเหรอ เอากูเปิดแบบไม่อะไรนะเปิดแบบชิลๆสบายๆงานสบายๆนะครับนะเปิดไปเลยนะไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรมันละใบสุดท้ายครับใบนี้14,000 บาทแล้วเป็น CU สปโห โอ้โห เซจิโฮ บูสเกตครับ131มึงเห็นกูไหมนี่เป็นยังไง โอ้โห สะง่องเลยภูบาซ่าครับเข้มกว่าเข้มก็เกม คือพลังมึงโอเคอ่ะมึงกูรู้แหละใครเห็นก็ว่า อะไรตีบวกโอ้โหสะง่องครับนะอ่ะสรุปกิจกรรมให้นะครับเราได้เงิน M มา17 ล้านล้านครับและนี่คือการนักเตะที่ได้หลักๆขอไปเปิดการ์ดเงินก่อนแล้วกันนะครับนะตอนนี้เรามี 1.3 นะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราเปิดกิจกรรมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับตกหมื่นละ 15.3 ล้านล้านด้วยความที่ว่าแจ็คพอตเราแตกด้วยไงมันก็เลย เงินมันก็เลยยดหล่อนลงไปยดหล่อนลงไปถุย มากันที่ตัวกล่องนะครับนะหลักๆเนี่ยตัวกล่องเนี่ยอันนี้ต้องกดเปิดไปเลย3อันไหมหรือว่าทีละอันคือเราก็ไม่เคยมีโอกาสที่แบบอ่ะกูก็ได้กดเยอะขนาดนี้3กล่องปกติได้แค่กล่อง2กล่องเนี่ยอะไรวะเนี่ยหรือว่าราชาเกลือกำลังจะหายไปนั่นแน่ เปิดไปเลย3อันนะครับนะ UT มาปึ๊บ เฮ้ย UT มา2ใบแล้วอันนี้เป็นการันตีเฮ้ย มันออกอันดีหมดเลยนะเนี่ยออกอันกลางกับอันแรกครับคือในด้านของ อันเนี้ยคือโอเคนะครับนะ เพราะว่ามันไม่ออกอันขวาเลยครับถ้าออกอันขวานี่คืออย่างซวยนะครับคือ ID เจม อย่างที่เจมบอกไปถ้าสมมติว่ามันจะเกลือให้มันมาเกลือ ID เจมนะครับแต่แล้วเมื่อวานเจมเกลือไปแล้วนะครับนะมาครับนะตรงนี้เราว่างอยู่เท่าไหร่70ใบนะครับนะมาดูกันนะเราเปิดไป70ใบแล้วกันนะครับ1 2 3 6 9 12 15 17มีการ์ดลุ้นบวก8ทั้งหมด17ใบนะครับนะ5ถึง8นะครับนะ overall อันนี้ก็ได้จากการที่เราสุ่มยิบย่อยมานะครับนะ5ถึง8มันจะรวยตั้งแต่ใบนี้เลยเหรอวะการ์ดยิบย่อยแล้วได้ CU เลย ไปครับนะมัวแต่แพร่ เอา EP ครับเยอรมัน EP CDM โอ้โหแฟรงก์เฟิร์ต ไอ้ไฟบวกเป็นโอ้โหใครเฮ้ยคุณธนิตพี่ชายผมเองฮะแอดบาร์อยู่ว่าฝากแอดบาร์แคปหน่อยฝากแคปลงกลุ่มหน่อยครับผมเปิดได้คุณธนิตครับใครอยู่ในกลุ่ม member นะฝากแคปหน่อยแล้ว แท็กคุณธนิตให้หน่อยครับนะเพราะว่าไม่มีย้อนหลังนะดูย้อนหลังไม่ได้นะครับเฮ้ยผมเปิดได้คุณธนิตว่ะ บ้าบอออกบวก8ให้กูก็ไม่ได้ไปครับ5ถึง8 DC อังกฤษ CDM โอ้ โห ไดเอ๋อครับบวก7นะล่าสุดนี้เพิ่งย้ายไปโมนาโกนะครับสำหรับไดเออร์นะเคไปกันต่อครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดที่ได้จากอะไรวะ3ใบหรือว่าหมดแล้ววะหรือว่านี้มาครับ5ถึง8นะจริงๆมันควรตัด DC ออกไปได้ละมันเก่ามากเลยอะไปใบแรกครับมีแววจะ CU อ่ะ โอ้โห CU again ครับฟาเบียนแชร์ครับแม่19,000ครับกลิ่นมาเลย แอดบาร์คุณอยู่เฮ้ย EP มา อิตาลี CB โคโมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นดอสเซน่าครับโอ้โหมึงยังเล่นอยู่เลยวะดอสเซน่าเนี่ย เลื่อนกลับไม่ได้ถือว่า ไม่มีปัญหาถ้า80กว่าท่านตรงนี้ เป็นพยานให้กันได้นะครับนะเป็นฝรั่งเศส CDM โอ้โหน้อง หนอโหตำนาน Arsenal ครับคอแรง ตำนาน Liverpool ครับโอ้โหเกลือไปโอ้โห ถือว่าออกบวก8ก็ถือว่าโอเคครับนะดีว่าไปออกบวก5เขาแรงเงี้ยเดี๋ยวจะไปหงุดหงิดสักก็ ตอนนี้ก็เหลือ ตึ๊ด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 อ่ะดูอะไรดูกันใครใจแข็งอ่ะ50ไปครับ กดให้10รอบเลยครับรอบเดียวพอแล้วเป็น EP ฮะโอ้โหทีมชาติอะไร เวสต์แฮมเฮ้ยคูดูดบวก8 welcome ครับ เทโยกอยู่ในฟอร์วะ ขวาซ้ายขวาเทโยกอยู่ในฟอร์วะฮะ ยังไงดีอะทุกคน คือใบอย่างเงี้ยผมออก10 ล้านล้านนะ ยังไงล่ะฮะกิจหรือกล่องคุ้มกว่ากันครับกล่องครับกล่องไม่คุ้มนะไปกิจนะครับนะมันจะพูดทำไมแล้วคิดดูสิใบอย่างเงี้ยผมออก10 ล้านล้านเนี่ยปกลังรักว่าไงครับ เทโยกอยู่ในฟอร์ป่ะขวาซ้ายขวาป่ะเปลี่ยนชื่อเวลา ราชามือทองซะแล้ว10 ล้านล้านเนี่ยคุณดุ้นแพงขนาดนั้นเลยเหรอเพิ่งจะรู้เนี่ย ไปกันต่อไปกันต่อ มาก็ต้องเป็น CU สเปน CM เอาดีๆเฮ้ย เซบายอส หน้าไม่มีแต่หน้าม้าไปออกทางหน้าหมาโอ้โหเซเบยอส CU ครับ CU สเปนไข่ว่าจะเฮ้ยทำไมกูนึกอยู่ว่าไข่ว่าตอนแรกเห็นเป็นมาดริดมันเฮ้ยไปแล้วอ่ะ ตัวแม่งมีเป็นล้านไอเวน ออกเซบายอส ไปฮะ มาครับโห DC เฮ้อ ฮะ ดาริบิน โอ้โห ช็อตฟิวกูเลยเวน เขากำลังมาสวยๆโอ้โหออกดาริบินก็เยอะเยอะกูสับศอกให้ด้วยเยอะเหรอเยอะเหรอ อยากได้เฟอร์ดินานด์เหรอขอลั่นๆน่ะแบบ ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเคยได้กันเนี่ยหรือว่าการีน่าจะปล่อย ronaldo ตัวแรกของเซิร์ฟออกมาแล้ววะโอ้โหเมื่อกี้ฟูนอนเลยนะก๊อกกแรงเซบายอสแม่ โอ้โหคู่ฮาซะด้วยมันอีกเยอะแยะแต่คุณเลือกที่จะออกจุดๆๆมาครับนะ มาไปกันต่อไปกันต่อนะครับนะไปครับอันนี้ลั่นอยู่น่าจะมีลั่นใบนี้ messi อยู่ทิ้ง โอ้โหเป็น EP เฮ้อ เฮ้อ กูนึกอยู่ว่ามัน วูฟกลางรับไข่วะโอ้เจ้าโกเมต ใบนี้ messi อยู่ทีเหรอเจมดูละครเยอะไปเหรอไปเรื่อยไปเปื่อยไปครับนะ โอ้โห EP มาอีกแล้วนะเป็นเยอรมนีครับ GK ไฮเดนไฮม์ครับฝันดีได้เลยแล้วเป็น มูเลอร์ มูเลอร์มูเลอร์มูเลอร์เลยมึงบ้าปะเนี่ยเอาอะไรมาให้กูเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆดิแล้วมันจะมาลั่นที่ใบนี้กดที่เลขหนึ่งมันคือ number one ครับ หนึ่งเดียวในใจคุณครับ มาครับ EP อังกฤษ EP CM โหเจมส์การ์เนอร์ ไอเวนโหแม่งทุเรศมาก3ใบเอาบวก7หมดเลยมึงบ้าปะเนี่ยการไล่เกลือเจมส์ไล่โอ้ยกูไล่กูซะ เจมส์ออกไปกูไม่ใช่เกลือขนาดนั้น เจมส์หนึ่งโอ้โหแม่งเบิ้ล7เลยอะนะครับนะก็น่าจะเป็นใบนี้นะครับนะ3ใบตรงนี้อยู่ด้วยกัน99ท่าน60ไลค์ได้ไหมเอาไม่กดก็ได้ไหมช่างแม่งครับเปิดแล้วครับนะกูอยากเปิดแล้ว <laughs> ไปครับบวก8โอ้โหแล้วเป็น DC ออกสเปนงี้ก็จบสิครับ เซซ่า อัปเปริกัวเอต้า เจ๊ตัวเอง ไอ้สัส ตัดทิ้งได้เลยเนี่ย DC เนี่ยกูเอาเนี่ย CU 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 เท่านั้นเข้าใจไหม เฮ้ย ไอ้น้องตั้งใจหน่อยวะ ไป CU มาเยอรมนี ST เฮ้ย มึงรู้ใช่ไหม มันมีแก๊สมูเลอร์ ไอ้หนุ่ม25 ล้านล้าน กี่โมง 2.5 ล้านล้านเฮ้ยทีไรเป็นไรทุกที แม่งมันอุตส่าห์ฟึบไปแล้วนะถ้ามันไม่มีสโมสรขึ้นเท่ากับว่ามันเป็นนักเตะที่มันแขวนสตั๊ดไปแล้วไง ใช่ไหมเมื่อกี้แก๊สมูเลอร์ อะไรอย่างเงี้ยรู้ใช่ไหมมันมีตีโมแวนเนอร์มันไม่มีเมื่อกี้มันไม่มีธงขึ้นไง มันไม่มีธงโลโก้ขึ้น โอ้โหไปครับมา CU ใหม่ CU โอ้โห DC โอ้โห โอ้โหฮะปูโย ไม่มีโลโก้ขึ้นครับ38 ล้านล้านครับของดีดีกี่โมงบอกกูด้วย ใบไหนก่อนดีอะ น่าจะต้องใบซ้ายก่อนมากเพราะว่าใบขวาการันตี CU ใบซ้ายก่อนดีกว่า นะครับนะอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าเอากองหน้าไบเยิร์นยุคไหน แม่งปูทางมาดีมากเลยนะ 20,000 ได้3 รอบนะครับนะเปิดเมื่อกี้ใครนะได้ คูดุส10 ล้านล้านนะปูทางมาอย่างสวยเลยอะเส้นทางแม่งโรยไปด้วยกลีบกุหลาบสักพักกูเริ่มเจอหนามแล้วเนี่ยตอนนี้ เอาดีๆเอาดีๆ การันตีขั้นต่ำที่10 ล้านล้านนะครับนะท็อปนักเตะที่มูลค่าเนี่ยเกิน10 ล้านล้านทั้ง100 คนนะครับนะและใบนี้คริส เตรโน ronaldo พักสักครู่ฮะ ไปครับ CU มา สกอร์ฮะ เฮ้ยดาวกิสเหรอเคนนี่เคนนี่130 24 ล้านล้าน ยาฮูเคนนี่ดาวกิสฮะ นี่ เป็นยังไงนะครับบองบองของจริงนะครับบองบอง ไปเรื่อยไปเปื่อยของจริงนะแกเนี่ยแอดบานอีกแป๊บนึงนะ ดาวกิสเนี่ยนะ เฮ้ยขายนอกนะครับระดับขายนอกนะฮะ ไม่ธรรมดาเผื่อเราลุ้นไงเผื่อเปิดลุ้นๆค่อยๆแง้มอะไรอย่างงี้นอก200โอ้โหชิบหาย แต่ก็ยังดีนะ ดีกว่าไปออกตัวต้องติงอะไรก็ไม่รู้ และทุกอย่างปูมาเพื่อใบนี้ฮะ พี่ได้คริสเตียโน ronaldo 18 ใบติดครับ ใบแรกไปครับ คาเซมิโร่เหรอ ร้อยสะ วิ่งปุ่มฟิบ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 ได้ฟรีมาเมื่อเช้า แม่งกูกำลังจะฟิบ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 เลยแครอทแม่งโอ้โห ช็อตฟิลเต็มตลาดมันเต็มจริงปะ แล้วถ้าไม่เต็มนะ แล้วถ้าไม่เต็มนะอ่ะกูขอดูให้มันเห็นกับตาดิอ่ะ มันเต็มกี่โมงบอกด้วยไอ้ที่มันเต็มตลาดเนี่ยมันผิดเกมหรือเปล่าเฮ้ย เอาดีๆเฮ้ยรวมๆเลยเอ้ย ขอดูใบเนี้ยแม่งอยู่ที่ใบนี้เลยอ่ะขอแบบเฟี้ยวๆบึ้มบ้ามซัมเบ้หน่อยวะ มันดีไม่ดีวะหลุยส์ซัวเรสฮะ ซัวเรสมาแวว กลางๆนะกลางๆอ่ะมาสรุปสักนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับกิจกรรมกับนักเตะอีกเนี่ยอ่ะ32อันนี้ก็60เบ็ดเสร็จเนี่ย 20,000 บาทรอบนี้ได้มาประมาณสัก150กว่าเจมว่าต้องมีนะครับ150กว่าล้านล้านมาครับกิจกรรมดีกิจกรรมเดิมมาถุยเพิ่มเติมคือต้องมาเติมเพิ่มนะครับเงินรางวัลค่อนข้างที่เงินกิจกรรมค่อนข้างที่เยอะนะครับนะขอกำลังใจคือเป็นกำลังใจให้ครับนะเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย <laughs> ฉันแข่งเหมือนกันครับนะต่ำๆก็ 4-5 แสนแล้ววะ มาดูเงินรางวัลกันนะครับตอนนี้เรามีตีไปซะว่าไม่มีแล้วกันนะ16 ล้านล้านครับตีไปกลมๆนะที่16 ล้านล้านกิจกรรมเนี้ยเงินแม่งได้เยอะมากนะครับสรุปมีไหมมีฮะมีอะไรวะ ไปกูก็ไปมีไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วดูซิตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดได้ประมาณสัก160ใบอันนี้ก่อนเลย เป็นไปได้ออกอันซ้ายก็ได้นะครับนะ CU Top 50นะมูลค่าที่แพงที่สุด50ตัวแรกนะครับขี้ตัวเบเบอะขี้ตัวแต่ละละ ไปครับ โอ้โห แม่งเป็น111โอ้โหนี่ใบนี้เจมแม่งไม่อยากได้เลยแม่งเป็นใบที่น่าจะกากสุดแล้วอะเราไปดูการ์ดข้างในกันก่อน7ใบสำหรับกิจกรรม Mystery Door CU นะไล่เรียงตาม stat ก่อนเลยอันนี้ 5-8 นะครับนะไปเลยครับกดที่คำว่าเปิดเป้ง เป้ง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 โอ้โห 24P และเป็น <gasps> จอแดนพิกฟอร์ด จะได้ไปไวไปประมาณสัก10 กว่าวัน <laughs> ไม่งั้นได้ไปลุยสวนทุเรียนแล้ว จอแดนพริกชี้ฟ้า อะไรครับเนี่ยไปกันเลยครับนะไปกันต่ออย่างไวๆเลยครับเจอพริกชี้ฟ้าไปฮะ 6-8 ครับ เอาไฟมา DC สเปน CB โอ้โหใครวะเนี่ยโอ้ยนาโชเฟอร์นันเดส ออกบวก8ให้หน่อยก็ไม่ได้มาเราไปไหนต่อดีเนี่ย overall 108ใบนี้ 5-8 ฮะ เอาดีๆเอาดีๆเราลูกรักกรนนะอย่าทำเป็นเล่นไป มาฮะกดที่คำว่าชิ้นเขาบอกว่าจะโชคดีไปครับ 5-8 กดที่คำว่าเลข8ด้วยไปอ้าว EP ฮะฮอลแลนด์ EP ST อาแจกเวกฮอสเหรอ พี่ว้าวว้าเวเวกโอ้ พี่ว่าว้าเวออก8ให้กูก็ไม่ได้ อาจจะไม่เป็นไรถือว่าเป็นใบไล่เกลือไปแล้วกันนะครับนะว้าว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 เวกฮอสโอ้เวน มาครับ CU ให้แบบให้มันได้ชื่นใจหน่อยได้ไหมน้องกูสาแบบ ตัวอยู่เมกาแต่ใจอยู่บางนานะ <laughs> ไม่ใช่เมกาบางนา อุตส่าห์เนี่ยเติมแบบ 10,000 บาทนะมาอุดหนุน FC online เนี่ยให้อะไรเป็นของขวัญน้องชายผมหน่อยนะครับนะ ไปครับนะ CU ใบนี้ฮัลโหล CU ได้ไหมครับ โอ้โหแล้วเป็น EP ครับและเป็นอิตาลี RB อิตาลีนาโปลี และหวยไม่ออกเป็น ดีลอเรนโซแล้วทำไมมึงออกบวก8ให้กูไม่ได้วะ CU โอ้โห CU again ทำไมอ่ะทำไมมันออกแต่ตัวแบบคือมึงออกพวกนี้กูไม่ว่าแต่มึงออก8ให้กูได้ไหมคือลำพัง8มันก็ไม่แพงอยู่แล้วอะใบนี้ 7-8 ครับนะเป็น Multi Class Overall 109 บวกบวก DC JNM UT MDL 24P และ CU ไปครับ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห MDL อิตาลีซ้ายไปโอ้โหแบ็กซ้ายไอ้เหี้ยกูโอ้โหกูจะเอาปีกซ้ายโอ้โห อะไรเนี่ย คอสเตอร์มันนะ10,000ได้โอ้โหได้แล้วเนี่ย8เต่าก็เป่านะ แต่ใบเนี้ยคือมึงต้องแพงให้กูแล้วล่ะคือมึงต้องระดับที่แบบมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนแล้วนะฮะนะกดที่แบบเหลื่อมเหลื่อมมุมมุมไปครับ CU มา โอ้โห UT โอ้โห โอ้โห ชาก้าเหรอกรานิกชาก้าเหรอเท่าไหร่126 3.5 ล้านล้าน โอ้โห มึงกิจกรรม CU จริงวะเนี่ยกูยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เอาดีๆมึงเห็นหน้ากูเนี่ยกูจะร้องไห้ตามชาก้า นี่มันชากันในเซนไซย่าไม่ใช่ โอ้โหแล้วใบสุดท้ายนะฮะ Overall 111 การันตีบวก8นะครับนะมาครับ อย่าอ่อมเราต้อง Energy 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 Boost Boost นะครับนะสำหรับใบนี้ใบสุดท้ายใบการันตีบวก8 Overall 117 กูหามุมเปิดกัน ไปครับ CU มาก่อนวะให้กูได้ลุ้นหน่อย CU หน่อย อ้าว CU มา ฝรั่งเศส LW ฟองริเบอรี่เหรอ ฟองริเบรี่โอ้โหเหลือ17 ล้านล้านโอ้โห ปึ้ม โอ้โหกูตีไกลแท้วะเป็นฟองริเบรี่ครับดีหรือไม่อย่างไรเหรอเฉยๆอ่ะไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอะไรมากมายเพราะว่าถ้าสมมติว่าจะดีเจมว่าต้อง 25 ถึง 30 บวกบวกขึ้นไปอ่ะแต่ตอนนี้ริเบรี่ราคามันตกมานะอ่ะสรุปกิจกรรมกันสักหน่อยครับ 10,000 บาทนะได้ เงินในมาทั้งหมด16 ล้านล้านนะครับนักเตะอีกประมาณสักตีไปซะว่าสัก20 กว่าๆแล้วกันเบ็ดเสร็จก็ประมาณสัก36ถึงเกือบ40 ล้านล้าน นะครับนะสำหรับกิจกรรม Mystery Door ล่านักเตะปี CU นะครับนะก็ไปจับไปโดนกันได้นะครับนะบอกเลยว่ารอบนี้เจมส์ลิกอย่างซึมเป็นซึม